พิธีนะครับ ประกวดการฝึกเป็นตำรวจ พิธีนะครับ
ทำความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เอา เอา ผมพลตำรวจตรีสมชาย วงศ์ถนอม รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดได้นำกองร้อยควบคุมฝูงชนในสังกัดตำรวจภูธรภาคแปด ยอดกำลังประกอบด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเจ็ดนาย กำลังพลประจำกองร้อยควบคุมฝูงชน หนึ่งพันแปดสิบห้า นาย มารอรับการตรวจสอบการฝึกบัดนี้พร้อมแล้วเอา เอาลงเรียง เอา
ครับคณะต่างๆนะครับนำกำลังพล ออกจากสนามยกเว้นกองร้อยของพจวสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อประกวดการฝึกเป็นตำรวจภูธรจังหวัดแรกนะครับเชิญผู้ควบคุมแถวครับ กองร้อยควบคุมฝูงชนนะครับของพจวต่างๆแล้วก็ได้มีความการฝึกการเตรียมความพร้อมมาเป็นระยะเวลาพอสมควรอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่จะได้ แสดงความสามารถนะครับซึ่งภารกิจนะครับในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคแปดที่จะใช้กำลังกองร้อยฝูงชนนะครับเราเราก็มีนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการชุมนุมเรียกร้องราคา พืชผลนะครับราคาน้ำมันปาล์มในพื้นที่ที่ผ่านมาในพื้นที่ชุมพรนะครับซึ่งมีการปิดถนนพื้นที่นะครับตามที่ตลสั่งการนะครับ ดังนั้นการฝึกในวันนี้จึงมีความจำเป็นนะครับสำหรับทุกหน่วยนะครับ สำหรับการบรรยายการฝึกนะครับผมก็จะขอส่งมอบให้กับผู้รับผิดชอบบรรยายในแต่ละพจวนะครับ ครับเดี๋ยวให้กำลังตำรวจนะครับออกจากสนามเสร็จนะครับก็จะเป็นการส่งแถวของพจวสุราษฎร์นะครับ และจึงเริ่มทำการฝึกนะครับอันนี้ก็ยังเหลืออีกสองกองร้อยนะครับ ครับ เดี๋ยวคงรอกำลังที่เคลื่อนย้ายออก นอกสนามนะครับอีกสองกองร้อยนะครับ
มาจากแถวเนี้ย เดินเดินตัดหน้ากล้องกันกระจุยเลย
เออนักข่าวคนนี้เดินตัดหน้ากล้อง
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้
เอาเหรอ
ไม่ใช่คนนี้
เสียง
ไหนอ่ะ เสียง นะ
ลบได้ ตัดออกได้โอ้ยเอาเสียงนี้เลย
ครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เชิญ อสวแรกนะครับอสวสุราษฎร์ธานีนะครับเชิญท่านประธานรับแถวที่ท่านประธานเคารพครับ
ทำความเคารพรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอา ตรง กับผมพลตำรวจตรีเกียรติพลผาสำอางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นำกองร้อยควบคุมฝูงชนจำนวนหนึ่งกองร้อยมาเพื่อรอรับการส่งผลการฝึกบัดนี้พร้อมแล้วครับ ตามระเบียบ ครับ
ครับจากนี้ต่อไปประมาณ สามสิบ นาทีครับจะเป็นการสาธิต
วันนี้แขกเยอะ
การปฏิบัติทางยุทธวิธีกองร้อยควบคุมฝูงชนตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
บังเราหมด
ร้อยควบคุมฝูงชนสุราษฎร์ธานี
ตาม
เอาต้อง เรือ
อยากจะให้นักข่าวทำข่าวไหมหรือว่า
จัดขบวน
หรือว่าตำรวจจะโดนตัดต้นขาเลือกเอา
กองร้อยที่สาม จัดชุดคัดกรอง
เดี๋ยวผมพาไป
ฮะ
กองร้อยที่สอง
ไม่ใช่มันตัดหน้ากล้องอะเขาถ่ายไม่ได้ถ้าเข้าไปใกล้ๆอย่างนั้นน่ะ
จัดรูปแบบ สี่สามหก กองร้อยที่หนึ่งจัดรูปแบบ
กล้องมีซูมไหม
ยู เอ็นปฏิบัติ
ไม่มี
ครับ สถานการณ์ก็คือ ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีข่าวว่าผู้ชุมนุมประท้วงเครือข่ายจัดสรรที่ทำกินจังหวัดสุราษฎร์ธานีประมาณ หนึ่งพัน คนจากอำเภอพระแสง ไทรบุรีเคียนซานาเดิม รวมตัวกันเดินทางจะมาพบผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อทราบข่าวผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้สั่งกองร้อยควบคุมฝูงชน เข้าปฏิบัติภารกิจควบคุมสถานที่เนื่องจากว่าในทางการข่าวนั้น มีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรง แล้วก็น่าจะไม่เกรงกลัวการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พลตำรวจตรีเกียรติพงษ์ขาวสำอางผบ.พื้นที่ นะครับก็ได้สั่งการปรับรูปขบวนตามความเหมาะสม เนื่องจากว่า ขณะนี้ในทางการข่าวทราบว่าผู้ชุมนุมประท้วงนั้นบางส่วนเดินทางมาถึงสะพานนฤทธิ์รัตนโกสินทร์สองร้อยปี รวมตัวกันอยู่บริเวณนั้นแล้วก็เริ่มปราศัยที่จะเคลื่อนขบวนมาใช้ความรุนแรงที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
กองในการสุราษฎร์จาก เรือสุราษฎร์
ครับ ที่ มีการเฮฮาทางด้านหน้ากองร้อยที่สองนั้นสมมติสถานการณ์เป็น
แจ้ง กองในการสุราษฎร์ขณะนี้ได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องสิทธิที่ดินทำกินประมาณสองร้อยนายชุมนุมอยู่บริเวณสะพานนฤทธิ์รัตนโกสินทร์ กองสุราษฎร์ได้จัดกำลังเข้าเจรจาต่อรองและจัดกำลัง อำนวยความสะดวกด้านในจราจรและ
ก็เป็นการแจ้งเหตุเบื้องต้นจากสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นผบ.พื้นที่ที่จะต้องรายงานเหตุว่าผู้ชุมนุมประท้วง ที่ทยอยมาถึงแล้วร่วมกันชุมนุมที่บริเวณสะพานรัตนโกสินทร์สองร้อยปี แล้วก็จะเดินทางมาร่วมชุมนุมประท้วงอีก เป็นพันคนในทางการข่าว ทราบว่า มีแกนนำคือนายสมศักดิ์ นะครับปราศัยว่าวันนี้จะต้องได้รับคำตอบ จากผู้ว่าราชการจังหวัดเรื่องการโยกย้ายเจ้าหน้าที่ธนารักษ์ออกนอกพื้นที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็ให้ออกเอกสารสิทธิ์ ที่ดินทำกินให้กับทางผู้ชุมนุมประท้วงครับขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมประท้วง เดินทางพากันเดินทางผ่านมาบนถนนเพชรเกษม
กองในการสุราษฎร์จากโม
นะครับ
จาก
คณะกรรมการก็จะได้เห็นว่า
การการขณะนี้การเจรจาต่อรองไม่เป็นผลกลุ่มผู้ชุมนุมมีการมาเทียบรอยแนวศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีไว้เส้นทางถนนเพชรเกษมขณะที่กองสุราษฎร์ได้จัดตั้งจุดรับหน่วงบริเวณสี่แยกซาลูบ้าระเบิด
กลุ่มผู้ ก็เป็นไปตามหลักการนะครับว่าพื้นที่สภ.พื้นที่จะต้องเป็นผบ.เหตุการณ์ในลำดับแรกจะต้องเข้าดำเนินการจัดชุดสืบสวนจัดชุดเจรจาต่อรองและก็เข้าล้างหน่วงในจุดที่เหมาะสมเพื่อคัดกรองเบื้องต้นนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้ ท่านประธานและคณะกรรมการก็จะได้เห็นว่ามีไฟวาบวับซึ่งเป็นจุดคัดกรองของสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีเพื่อดำเนินการคัดกรองเบื้องต้นแล้วก็เจรจาต่อรองเป็นครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็ถือเป็นไปตามหลักยุทธวิธีเมื่อมีการชุมนุมประท้วง นะครับสถานการณ์ก็เริ่มรุนแรงคนก็เริ่มเข้ามาชุมนุมมากขึ้นเป็นลำดับ นะครับมีการปราศัยปลุกระดม วันนี้ต้องใช้ความรุนแรง นะครับก็จะเห็นว่าสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีเข้าเจรจาแล้วก็เข้าล้างหน่วงเอาไว้เพื่อให้กำลังส่วนใหญ่ได้เข้าที่เพื่อเตรียมพร้อมที่จะสกัดกั้นตามแผน นะครับก็มีการถือป้ายผ่านเข้ามาสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นผบ.พื้นที่เบื้องต้นเนี่ยก็จะต้องอำนวยความสะดวกด้านการจราจรอย่าให้ติดขัดอย่าให้เดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยรวมและในขณะเดียวกันก็จะต้องให้ผู้ชุมนุมประท้วงนั้นพยายามปฏิบัติตามกฎหมายให้มากที่สุดแต่เมื่อการเจรจาไม่เป็นผลนะครับทางคณะกรรมการและท่านประธานก็จะได้เห็นว่าผู้ชุมนุมประท้วงผ่านเข้ามาเกือบจะถึง แนวคัดกรองหรือ contact line ที่ ผู้บังคับการเหตุการณ์ได้สั่งมาไปเป็นจุดคัดกรองนะครับจุดนี้ก็จะไม่มีโล่ไม่มีอาวุธอะไรเป็นเพียงแต่ตรวจค้นเพื่อคัดกรองผู้ที่นำอาวุธปืนมีดหรือสิ่งผิดกฎหมายต่างๆเข้ามาที่จะก่อเหตุร้ายเข้าทำลายสถานที่ราชการ นะครับขณะนี้พอมาถึงเสร็จปุ๊บชุดเจรจาต่อรองนะครับซึ่งถูกจัดไว้ท่านประธานและคณะกรรมการก็จะได้เห็นชุดเจรจาต่อรองใส่เสื้อคลุมสีดำ เข้าไปเจรจาต่อรอง นะครับตามคำสั่งของผู้บังคับการในเบื้องต้นเป็นอีกชั้นหนึ่ง เพื่อจะเจรจาต่อรองกันได้ก็จะได้ไม่บุกเข้ามา แต่ดูเหมือนว่าการเจรจาต่อรอง ไม่ ไม่น่าจะเป็นผลผู้ชุมนุมประท้วง ปลุกเร้าแกนนำผู้ชุมนุมประท้วงปลุกเร้าหนักเข้าไปอีก นะครับก็ ในขณะเดียวกันชุดสืบสวนหาข่าวของสภ.เมืองก็รายงานข่าวเข้ามา
นะครับผมพลตำรวจตรีเกียรติพงษ์สำราญครับ ในฐานะผบเหตุการณ์ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่านะให้มาเป็น ทำหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับและดูแลความปลอดภัยของท่านนะฮะ มีอะไรนะผมมีชุดเจรจาต่อรองลองคุยกันดูนะฮะ จะเรียกร้องข้อเสนอขอให้มอบมอบยื่นหนังสือมายื่นหนังสือมานะครับ นะโปรดอยู่ในความสงบและ อย่ากระทำผิดกฎหมายนะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยจัดพื้นที่ให้ท่านชุมนุมไว้แล้วนะจัดให้พื้นที่ชุมนุมไว้แล้ว นะกรุณาอยู่ในความสงบครับ
ก็
ครับเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้เดือดร้อนนะครับที่อยู่ตามเกณฑ์ตรงนั้นนะครับ
เป็นการ
ขณะนี้นะครับท่านผู้การนะครับได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าจังหวัดนะครับให้มาดูแลอำนวยผลสะดวกให้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทำการชุมนุมนะครับภายใต้กรอบกฎหมายนะครับโดยสงบและปราศจากอาวุธนะครับอาจจะตำรวจมีหน้าที่คอยดูแลพ่อแม่พี่น้องอย่างเดียวนะครับก็ให้เราให้ความร่วมมือด้วยนะครับ
ครับก็ส่วนใหญ่พี่น้องเป็นพี่น้องประชาชนชาวใต้ภาษาถิ่นจำเป็นครับที่จะต้องคนพูดภาษาถิ่นได้เอามาใช้เจรจามาพูดคุย
ขอขอความกรุณานะขอความกรุณาอย่าใช้ความรุนแรงเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ เมื่อมีผู้ชุมนุมประท้วงผ่านจุดคัดกรองเข้ามาแล้วมีสิ่งของผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ดูอย่าอย่าใช้ความรุนแรงกับกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ หมวดสามหมวดสามขัดเดียว
ครับ เมื่อสถานการณ์รุนแรงขึ้นผู้ชุมนุมประท้วงบางส่วนถูกจับ โกรธแค้นเจ้าหน้าที่จะเอาแกนนำกับม็อบกลับคืนมานะครับ
หมวดสามเข็มขัดคู่ปฏิบัติ
ทางยุทธวิธีอันดับแรกก็จะต้องต้านเอาไว้ โดยหลัก การจัดยุทธวิธีของ ยู เค หรือสหราชอาณาจักรนะครับเข็มขัดเดี่ยวเข็มขัดคู่ belt double belt สกัดไว้ก่อน
หมวดสามหนุนตอนนอกปฏิบัติ
แต่ดูเหมือนว่าผู้ชุมนุมประท้วงนั้นเยอะกว่า ไม่สามารถที่จะสกัดกั้นได้ต้องถอนตัวและมาหนุนกอนอกกอนอก
ขอให้ผู้เกี่ยวข้องนะครับขอให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องได้ออกจากพื้นที่นะพื้นที่ของห้ามซึ่งการกระทำของท่านเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายมีโทษทางอาญาและเป็นการขัดคำสั่งของเจ้าพนักงานตามกฎหมายครับ
ครับ ครับในการถอย
พ่อแม่พี่น้องนะครับ แต่ข้ออายุนะครับข้อกฎหมายนะครับอย่าเข้ามาในเขตพื้นที่ห้ามนะครับก็ความร่วมมือทุกท่านนะครับการเข้ามาในเขตพื้นที่ห้ามนะครับทำให้ผิดกฎหมายได้นะครับ
หมวดหนึ่งหมวดหนึ่งเคลื่อนที่กดดันห้าเมตรไปครับ
ครับก็จะสังเกตเห็นว่าท่านผู้บังคับการผบเหตุการณ์นะครับเพื่อเป็นการสกัดกั้นไม่ให้ผู้ชุมนุมประท้วงเข้ามาในเขตห่วงห้ามที่ประกาศเอาไว้สั่งกดดัน
หมวดหนึ่งหมุนตอนนอกไปครับ
ครับก็จะมีการสั่งหนุนตอนนอกเอาไว้ในกรณีที่
หมวดสอง
ดูแล้วสถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นจำเป็นที่จะต้องใช้การใช้กำลังมากขึ้นยกระดับการใช้กำลัง นะครับสำหรับหมวดชุดแถบที่สองซึ่งเป็นใช้หมวดที่สองนั้นเป็นการใช้ยุทธวิธีรูปแบบของการฝึกแบบควบคุมฝูงชนแบบของสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น สำหรับ แถบที่สามชุดที่สามหมวดหนึ่ง
หยุด
นะครับอันนี้ก็เป็น
ปรับแนว
เป็นแบบของแบบฝึกปีสามหกซึ่งเรายังใช้กันอยู่ นะครับ
ขอให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องนะครับขอให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องในการชุมนุมครั้งนี้นะครับออกจากพื้นที่นะครับ มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
ครับสถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นนะครับผู้ชุมนุม
สองร้อย สองร้อยควบคุมฝูงชนล่อสองชั้นปฏิบัติ
นะครับเมื่อถูกขว้างปามากๆนะครับเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือป้องกันด้วยวิธีการสั่งโล่สองชั้นนะครับ กลุ่มแกนนำก็ขว้างปาเข้ามากีดทำร้ายเจ้าหน้าที่หนักขึ้นเรื่อย
ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก้าวหน้าอย่าขวางป้ายอย่าทำลายเจ้าหน้าที่นะครับการกระทำนะครับเป็นความผิดกฎหมายนะครับข้อความละเมิดนะครับ
ร้อยควบคุมฝูงชนกลับที่เดิม
ครับเมื่อดูแล้วว่าการขว้างปาเบาบางลง
ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับหยุดทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับหยุดทำร้ายเจ้าหน้าที่หากไม่หยุดนะเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามกฎหมายนะครับ การกระทำของท่านเนี่ยถือเป็นความผิดนะครับขอให้กลับไปอยู่ใน ที่ที่ทางเจ้าหน้าที่จัดไว้ให้นะครับ
ไม่ฟังครับผู้ชุมนุมประท้วงไม่ฟัง
ถ้าไม่หยุดนะครับถ้าไม่หยุดผมมีความจำเป็นต้องดำเนินการตามขั้นตอนนะครับรถขึ้นเสียงรถขึ้นเสียงประจำที่
ครับก็เป็นระดับการใช้กำลังนะครับ เมื่อผู้ชุมนุมประท้วงไม่ยอมฟังเจ้าหน้าที่และยังเข้าทำร้ายลุกล้ำเข้ามาในเขตหวงห้ามที่ประกาศเอาไว้
ร้อยควบคุมฝูงชนรักษาแนวไว้รักษาแนวไว้ปรับแนวปรับแนวรักษาแนวไว้
ครับสถานการณ์ก็รุนแรงขึ้นเป็นระดับจำเป็นที่จะยกระดับการใช้กำลังนะครับ
ใช้เครื่องเสียงใช้เครื่องเสียง
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นรถเครื่องเปล่งเสียงรบกวนหรือแอลลาด นะครับ
หยุดใช้เครื่องเสียง
ครับขณะนี้ใช้เวลาไป
ใช้เครื่องเสียงใช้เครื่องเสียง
ยี่สิบนาทีนะครับขณะนี้ใช้เวลายี่สิบนาที
สองร้อยควบคุมฝูงชนหยุดใช้เครื่องเสียง หยุดใช้เครื่องเสียงร้อยควบคุมฝูงชนปิดจังหวะหน้าเดิน แถว หยุด ปรับแนว
ครับ เมื่อยกระดับการใช้กำลังไปในระดับหนึ่งเราก็สามารถยึดพื้นที่คืนกลับมาได้
ครับ พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับหยุดทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับหยุดทำร้ายเจ้าหน้าที่ขอให้ชุมนุมด้วยความสงบนะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ให้ครับ
ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะรุนแรงขึ้นเป็นระดับ
ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับค่อยออกไปจากพื้นที่ห้ามนะครับถ้าฐานไม่ยุดนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความจำเป็นนะครับจะต้องดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะครับ
แก๊สน้ำตาประจำที่
ครับก็เป็นไปตามระดับการใช้กำลังนะครับใช้คลื่นเสียงแล้วก็ตามด้วยแก๊สน้ำตา
ขณะนี้นะถ้าหากไม่หยุดนะเจ้าหน้าที่จะใช้แก๊สน้ำตานะครับจะใช้แก๊สน้ำตาขอให้กลับไปอยู่ในที่ที่ทางเจ้าหน้าที่จัดไว้ให้นะครับ
ท่านประยุทธ์นะครับก็ดีทางผู้บริการได้สั่งการให้ใช้แก๊สน้ำตานะครับสถานประยุทธ์นะครับ
สวมหน้ากากป้องกันแก๊ส
ครับก่อนที่จะใช้แก๊สน้ำตาก็ต้องสวมหน้ากากป้องกันแก๊สเอาไว้ ป้องกันตัวเองด้วยเพราะว่าใน ถ้าในกรณีที่ลมทิศทางลมไม่เป็นไปตามที่เรากำหนดไว้ ก็อาจจะถูกเจ้าหน้าที่เอง แล้วก็จะเป็นปัญหากับการปฏิบัตินะครับระหว่างที่สวม หน้ากากป้องกันแก๊สก็จะมีชุด cover ออกมาทำหน้าที่คุ้มกันเอาไว้ก่อน นะครับก็เป็นไปตามยุทธวิธีเป็นไปตามหลักความจริงที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ทุกๆสถานการณ์ นะครับ เมื่อ
ใช้แก๊สใช้แก๊ส
ชุดควบคุมฝูงชนสวมหน้ากากเรียบร้อยผบ.เหตุการณ์ก็สั่งใช้แก๊ส
ใช้แก๊ส ใช้แก๊ส
นะครับก็เป็น
กองร้อยควบคุมฝูงชน ปิดจังหวะห้าหนึ่ง
เป็นสโมกธรรมดานะครับเราสมมติว่าเป็นแก๊สน้ำตานะครับไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี ก็ เมื่อยกระดับการใช้กำลัง
หยุด ปรับแนวปรับแนว
ก็เป็นความเป็นจริงนะครับเป็นความเป็นจริง
ครับขอขอให้พี่น้องประชาชนนะครับหยุดหยุดการกระทำดังกล่าวซึ่งมีการ ซึ่งมีความผิดนะมีความผิดทางอาญาปลอดอยู่ใน พื้นที่ที่เราจัดไว้ให้ ชุมนุมนะครับครับ
เป็นตามความเป็นจริงนะครับก็คือ
รถน้ำรถน้ำรถน้ำไปทั้งที่
เวลาเจ้าหน้าที่เราขว้างแก๊สน้ำตาไปเนี่ย
ครับหากไม่หยุดการกระทำเดี๋ยวเรา เจ้าหน้าที่มีความจำเป็นต้องใช้รถน้ำนะครับ
ก็ยกระดับการใช้กำลังขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ครับก็ขอโทษเลยนะครับการเปิดเพลงพวกห้ามนะครับประเด็นธรรมยุทธ์นะครับกับผู้ทางการชุดนะครับ
สถานการณ์ก็รุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจำเป็นที่จะต้องยกระดับการใช้กำลังจากแก๊สน้ำตาเป็นใช้รถฉีดน้ำรถแรงดันน้ำ
ใช้น้ำ
เพื่อที่จะผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงออกไปจากเขตห่วงห้ามนะครับ ก็จะมี เสียงระเบิด
ขณะนี้ใช้เวลาไป ยี่สิบห้า นาที
หยุดใช้น้ำหยุดใช้น้ำของร้อยควบคุมฝูงชนปิดจังหวะ ปิดจังหวะห้าหนึ่ง
ก็เป็นเหมือนเดิมครับเวลาถอยออกไปผู้ชุมนุมประท้วงก็จะบุกเข้ามาอีก
เอา หยุดปรับแนว ของเราก็ผมวงจรหน้าเต็ม เอาหยุดปรับแนวปรับแนว
ก็จะ กดดันเอาพื้นที่หวงห้าม
ครับขอให้หยุดที่การกระทำนะครับไม่งั้นทางทางเจ้าหน้าที่นะทางเจ้าหน้าที่ใช้มาตรการต่อไปกระสุนยางกระสุนยางชุดใช้กระสุนยางไปทันที่
ในการยกระดับการใช้กำลังแต่ละครั้งก็จะต้องแจ้งให้ทราบทุกครั้ง เพื่อเตือนผู้ชุมนุมประท้วง
ใช้กระสุนยาง
ครับการแจ้งก็มีแจ้งทั้งป้าย
หยุดใช้กระสุนยาง
บนรถของผบเหตุการณ์รวมทั้ง
ร้อยควบคุมฝูงชนเป็นจังหวะหน้าเต็ม
ครับ ก็ใช้กระสุนยางผลักดันผู้ชุมนุมประท้วงแกนนำฮาร์ดคอร์ออกไปนะครับก็สามารถ ยึดพื้นที่หวงห้าม
หนึ่ง หยุด ปรับแนวปรับแนว
กลับคืนมาได้ ผู้ชุมนุมประท้วงนะครับซึ่งปะทะกับเจ้าหน้าที่ก็ถอยร่นออกไป
ปรับแนวปรับแนว
พื้น ทางฝ่ายของร้อยควบคุมฝูงชนก็สามารถยึดรถ
ร้อยควบคุม
ผู้ชุมนุมประท้วง
ปักโล่
ซึ่งใช้ปราศัยไว้ได้เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ ปรากฏว่าดูเหมือนสถานการณ์จะสงบแต่ในความเป็นจริงโดยทั่วไป
ร้อยควบคุมฝูงชนเท้า
นะครับ ก็จะมีกลุ่มแกนนำที่ใช้ยุทธวิธีดาวกระจาย ใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะ
ได้โล่
เข้ามาก่อกวนเจ้าหน้าที่
ถอยหลังสิบเมตรปฏิบัติ
นะครับดูแล้วเนี่ยถ้าเฉียวชนเจ้าหน้าที่ ก็อาจจะเป็นอันตราย ผบเหตุการณ์จำเป็นที่จะต้องสั่งเคลื่อนย้ายกำลัง
เอา หยุดปรับแนว
ถอยออกมา ไม่งั้นถ้าถูกชนถูกกระทำรุนแรงก็จะเกิด
ร้อยควบคุมฝูงชนถอยหลังสิบเมตรปฏิบัติ
ได้รับบาดเจ็บถึงอันตรายสาหัสได้ นะครับ ดูแล้ว นะครับเป็นความจริงนะครับในเขตกรุงเทพมหานครมหานครที่มีการชุมนุมประท้วงกันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทางแก้ ในพื้นที่ตำรวจภูธรต่างๆก็อาจจะมีการเลียนแบบ นะครับ ทางตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ฝึกชุดเคลื่อนที่เร็ว หรือ Mobile Field Force เพื่อที่จะเข้ามาสกัดกั้น กลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงที่ใช้ยุทธวิธีดาวกระจายอันนี้
เอาหยุด ปรับแนว ชุด กลุ่มผู้ก่อ กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับการกระทำของท่านเนี่ยผิดกฎหมายหากไม่หยุดนะเจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการในขั้นต่อไปนะครับ ชุดเคลื่อนที่เร็วชุดเคลื่อนที่เร็ ไปเต็มที่
ครับนี่เป็นชุดเคลื่อนที่เร็วครับหรือเรียก เป็นภาษาอังกฤษว่า Mobile Field Force นะครับก็จะเป็นใช้ขบวนรถห้าคัน เป็นรถของ ผู้บังคับหมวดที่ใช้สั่งการหนึ่งคันแล้วก็สี่คันจะเป็นปัดลูกเป็นหน้ากระดานและสลับพันปากดดันผู้ชุมนุมท้วงที่ใช้ ยุทธวิธีดาวกระจายโดยใช้รถจักรยานยนต์ นะครับก็เป็นหลักจิตวิทยาธรรมดาถ้าเขาถูกชนเขาก็เจ็บเหมือนกัน นะครับผลักดันออกไป นะครับดูวิธีนะครับก็จะใช้ การสั่งแบบหน้ากระดานและสลับพันปา
ชุดเคลื่อนที่เร็วรูปขบวนหน้ากระดานเข้าปะทะปฏิบัติ
ไม่ต้องการให้ชนนะครับเพียงแต่ เป็นจิตวิทยาเพื่อผลักดันออกไป ครับเมื่อได้พื้นที่กลับคืนมา
รูปขบวนหน้ากระดานแนวสลับแนวปะทะปฏิบัติ
ก็จะแบบสลับพันปานะครับทีละสองคันเพื่อ ยึดพื้นที่กลับคืนมาให้ได้ กองกำลังที่อยู่ทางด้านหลังก็เคลื่อนที่เข้ามาเพื่อที่จะยึดพื้นที่เอาไว้
ครับ ก็
ครับในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้นะครับ ทำไปเพื่อป้องกันตัวและรักษาความสงบเรียบร้อยหากผู้ชุมนุมท่านใดนะฮะได้รับบาดเจ็บต้องการดูแลรักษาโปรดแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่ และท่านใด ประสงค์ที่จะต้องเดินทางกลับภูมิลำเนานะเจ้าหน้าที่ได้จัดรถเตรียมไว้แล้วนะครับจะได้ส่งท่านกลับภูมิลำเนาครับ
ก็เป็นการฟื้นฟูเบื้องต้นเล็กน้อยนะครับทางผู้บังคับการก็แจ้งให้ทราบว่าใครต้องการจะให้ช่วยเหลืออะไรก็มาบอกทางทางการได้นะครับในชุด Mobile Field Force ก็จะมี เสริมในชุดของ ถังแก๊สดับเพลิงนะครับมาใช้แล้วก็ท่านก็จะเห็นคณะกรรมการก็จะเห็นกองรถของผบเหตุการณ์นะครับจะอยู่ทางด้านบนแล้วก็มีเครื่องปกป้องป้องกันการขว้างปาจากทางด้านล่างนะครับผบเหตุการณ์ก็จะอยู่เห็นสามารถสังเกตการณ์และก็สั่งการได้ ได้ดีนะครับเพราะว่าอยู่ในจุดที่สูงนะครับก็คงหมดการสาธิตการฝึกกองร้อยควบคุมฝูงชนของตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามโครงการผู้บังคับการเข้มแข็งทางยุทธวิธีควบคุมฝูงชนครับขอบคุณครับ
ครับก็ใช้เวลาครบพอดีนะครับสามสิบนาทีครับ กับระหว่างรอส่งแถวนะครับ กำลังของม็อบนะครับช่วยเคลียร์พื้นที่นะครับนำอุปกรณ์ไปเก็บประจำที่นะครับนำอุปกรณ์ไปเก็บประจำที่นะครับแล้วก็เคลียร์พื้นที่เพื่อการแสดง